เวณงานถือว่าเป็นงานการกุศลนะครับ เพราะว่าท่านจะได้ร่วมทำบุญ ร่วมต่อยอดนะครับ กับพี่น้องเฮาผู้ที่ยากไร้นะครับ เพราะโครงการนี้บัตรทุกใบ เงินทองที่พี่น้องร่วมบริจาคกันมานะครับ ซื้อบัตรแข็งหรือบัตรหน้างานวันนี้นะครับ มอบบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับ สามหลังนะครับ วันนี้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังละ 100,000 บาทนะครับ สามหลังก็ 300,000 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ และยังมีของเบี้ยยังชีพอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับสำหรับพี่น้องเฮา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟซะก่อนพี่ยะนะครับ เดี๋ยวเช็คซาวด์ทางนี้ก่อน เช็คจอไปพร้อมกันนะครับ เปิดไฟ เปิดเพื่ออะไรครับพี่น้องครับ มองไปด้านหลังนะครับ ตรงที่บูธงานของเราครับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ร่วมกับเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับ เราแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ 1 ขวดนะครับ หมดแล้วหมดเลย จำนวนจำกัด แต่กติกาก็คือเราจะแจกเฉพาะอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดินไปรับได้เลยนะครับ กับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีน วิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมนะครับ เราแจกให้ท่านฟรีจำนวนจำกัด เจ้าหน้าที่เรียนเชิญนะครับ รับได้เช่นกัน แวะไปสักก่อน ไอ้กู้ภัยเฮาน่ะ แวะไปเอาสักก่อนไอ้เฮา ทางพุ่นเนาะนะครับ แวะไปต่อแถวได้เลย แต่ว่าเจ้าหน้าที่สิมาทางพี้ก็อ้อมไปด้านหลังสักก่อนก็ได้ เจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์เข้าทางด้านหลัง เข้าประตูหลังก็ได้ <laughs> แต่วันนี้เราเปิดขวดนะครับ เราเปิดขวดเพราะว่าอยากจะให้ท่านได้ลิ้มชิมรสดูนะครับ กับเครื่องดื่มโสมโอทีของเรานะครับ เราแจกให้กับท่านฟรี ขออนุญาตทางเจ้าภาพนะครับ พอดีเช็คทางจอแล้วก็เช็คอุปกรณ์ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ เรามีนักร้องออดิชั่นนะครับ ที่จะมาร่วมออดิชั่น อาจารย์ขอสักสองเพลงสองท่านนะครับ พอดีกับเช็คจอด้วยนะครับ จะเข้าสู่พิธีการเปิดงาน อ่ะ มาอาจารย์ เพลงอะไรลูก ไมค์อยู่ด้านหลัง ไมค์อยู่ด้านหลังครับ ไมค์อยู่ด้านหลัง อยู่ในกล่องนะครับ ปาล์มนาเช็คจอไปพร้อมกันเลยเด้อ
จอสแตนด์บายโอเคหมดแล้ว เดี๋ยว ครับ ออดิชั่นบอกมาแล้ว
โอเค โอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับผม
ชื่อเอ มาจากไหนครับผม
มาจากบุรีรัมย์ครับ
จากบุรีรัมย์ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
32 เมื่อวานเนี่ยครับ
32 เอา 32 เมื่อวานในวันเกิด โอ้ ครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ย้อนหลังนะครับ มาวันนี้จะออดิชั่นเพลงอะไรครับ
อยากลืมเมียเขาครับ
อยากลืมเมียเขา มาอาจารย์มา อยากลืมเมียเขา ศรีจันทร์ใช่ไหม
เอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งก็ได้ครับ
เอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่ง เอาที่มันง่ายๆ เนาะ ขออนุญาตทางคณะกรรมการด้านหลังด้วยนะครับ
ไปอยู่ใส่ละแฟนอาย ละคนหักเจ้าแปรตาย ยังคือทอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจ ไว้ ว่าให้ทนเอ้ย แล้วกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่ง ในมือหนึ่งนอลายหน ลอยเป็นมน ไปดนใจ เจ้าอยู่ใส่เอ้ยให้คืน บ้านเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอน้ำร้องทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่หน้าห้านแล้วก็อยู่ทางบ้านน้ำเด้อครับเด้อ วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลับไปลาปล่อยไอ้ตรงผมคืน ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมอเพ้ออยู่ทุกคืน คอยนานย่านกลั้นใจ ตายโบราณเก่าวัวควายหายเคล็ดลับบอกไว้ให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อถือเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านเลยพ้นเมื่อนั้นไปพร้อมผ้าป่ายังบ่เห็นพ่อหน้ามาหาไอ้ผู้คอย ไปมีจ้อยปานเปลี่ยนลงตมเขาสังคมไปลงล้มจะได้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเหงาได้นอนเมื่อไกลหน้าคนผู้เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่นับตะคูใส่แก้มตัวเส้นเต่าใส่ใจเอ้ย รักแรงห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนรักเรา สืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหม้อหนึ่งพอได้เอินแอว สุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้ว ที่จะได้เธอกลับคืนมา ส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตา อยากให้เธอหวนคืนกลับมาฐานะแฟ น พร้อมอาแขนรอ ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งอายอื่นถึงเจ้าวอนวอนลกตาเริ่มขึ้นคอนกำลังนอนซ้อนยำอยู่ใส่ละแฟนอายคือทอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงคือทอดเจ้าหลายๆหักแต่สายหักแหงอยู่ใส่น้อคำแพงอายคนเหงา ยังเฝ้า รอ วันเดือนก็เลื่อนพ่อสอใด วันเดือนก็เลื่อนพ่อสอใดแต่ทั้งหัวใจไอ้ายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เจ้าเดินเจ้าบ่เปลี่ยนไปไอ้ายเอิ้นใส่หมอถึงหาเศร้าคำเอิ้นน้ำน้ำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อายเออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Happy Birthday นะครับ ขอบคุณครับ ยังสั่นอยู่เดียว
จารย์มอสมานี่ด่วนเลยจารย์มอสด่วนเลย
อ่ะ ตอนนี้ก็ยังเช็คระบบเสียงอยู่นะครับ <laughs> เอาชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อทีครับ
มาจากไหนครับผม
มาจากบุรีรัมย์ครับหนองหงส์ครับอำเภอหนองหงส์ครับ
มาจากอำเภอหนองหงส์เนาะนะครับ วันนี้จะมาออดิชั่นเพลงอะไรครับ
สัญญาฮักที่คำชะโนดครับ
เอามาอาจารย์มา
ก่อนนี้ที่คำชะโนดรักหวาน สองเราร่วมกันสาบานต่อหน้าศาลผูกพันสัญญา วอนผู้สีสุดโท เป็นสักขีพร้อมยาประทุมมาโปรดรับรู้ในคำสัญญา ก่อนจากลา มุ่งหน้า เมือง ไกล ละเกี่ยวก้อยกันสัญญา ไว้ ว่าสิบ่หลายใจ ยังจำได้อยู่หรือบ่ และส่วนอ้ายใจจดจ่อ บอกเคยลืมมือนั้น ยังจำมันบ่หวั่นไหวเอ้ย และกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่ง
โมแมน บูชาเทียนดอกไม้
ขอฝ่ายเดลาตื่นเต้นครับ รู้ไหมมีใครเฝ้ารอทั้งสักก็ก่อใยร้างผูกพัน เพราะน้องคือคนสำคัญ ที่รักกันหวานชื่นลืมคำสัญญาหรือว่าเธอไปเป็นอื่น เฝ้าคอยตั้งตาหน้าคำชะโนดคมคืนเพราะคนรักไม่หวนคืนสะอื่นนั่งกลืนน้ำตาไหววอนบวงสรวงนาคาให้เขากลับมาทวงสัญญาอีกที คุกเข่าลูกของสายตามองเขาควงคู่จูจี มันเหงาคู่เราไม่มี วันนี้ต้องมาเดียวได้ ใส่แฟนอายบอกว่าหักลายบ่มีมือสีลายใส่แฟนอายบอกว่าหักลายบ่มีมือสีลายห่างเพียงกายแต่ว่าใจอยู่ไกลได้เคยเว้าต่อกันให้เชื่อมันแม่นที่ห่างกันดนความจริงใจคือทศพลหักกับคำแก้วเดือนที่แล้วนาที่หลวงผ่านเจ้าเคยบอกหักอายหักอายบ่มีมือนายนี้ กี่ภพกี่ชาติไม่อาจจะมีหญิงใดมาแทนที่ในหัวใจมอบไว้ให้เพียงแด่เธอที่คำชะโนดยังรอเจ้าอยู่เสมออย่าประทุมมาผู้ที่ผู้โตช่วยดลใจเธอให้หวนกลับมาพบเจอลูกยังตั้งตารอคอย เจ้าไปไร้ร่องรอยอ้ายยังคอยเฝ้าห่วงหาเบอร์เก่าเจ้าโทรมาก็ถูกปิดมีสัญญาณเฟซไลน์ก็เงียบหายปล่อยให้อายคอยตาว่าปีใหม่เลยสงกรานต์รอคนพี่ที่สัญญาผ่านฝนจนหน้าหนาวเฝ้าคอยสาวบ่เห็นมาเลยวันออกพรรษาอ้ายยังมาขารอคอย ใจลอยนางหอยคอยเจอใจลอยนางหอยคอยเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นเจ้าจนคำคนใจดำคำชะโนดนัดไว้นัดไว้โอ้ยนัดไว้นัดไว้ไปจอยสั่งบ่มาทางเจ้าอยู่คำชะโนดแฟนพี่ชายคนหนึ่งคิดถึงเธอเอานี่มันเหงาเต็มที่นี่ทางอายผูกคอยน้องเออ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่าน